ข้อดีของการมี Guideline นะครับอ่ะก็เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับว่าอีกนี่คืออีกสาเหตุหนึ่งครับที่ว่าผมเปิด train ให้ฟรีนะครับอ่ะแล้วก็เอาเพื่อนเพื่อนนะครับ มาฝึกกันจริง ๆ ฝึกกันให้เห็น กินกันให้เห็นเลยนะครับ ว่ากินอะไรฝึกท่าอะไรบ้างอะไรเนี่ยครับ ก็ แค่อยากเป็นกระบอกเสียงนะครับ ให้เพื่อนๆที่ออกกำลังกายมานาน ยังไม่ถึงเป้าหมายสักทีนะครับ ก็คือยอมเปิดใจนะครับ ว่าก็คือพื้นฐานนะครับ ถ้าออกกำลังกายพื้นฐานก็คือสารอาหารการกินนะครับ มันคือพื้นฐานเดียวกันทั้งโลกอ่ะเดี๋ยวเราต้อง มาเปิดใจสิ่งนี้ก่อนนะครับ ถ้าเราอยากมีรูปร่างที่ดีนะครับ คือถ้าเราหาความรู้ในแนวทางที่ถูกต้องนะครับ เราจะไม่งมเข็มในมหาสมุทรนะครับ คดไปคดมานะครับ เราจะเดินทางไปเส้นตรงดิ่งเลยนะครับ แต่ถ้าเรานะครับก็คือ ตัดสินใจเองคิดเองนะครับ เราก็คือยังก็เหมือนกับไม่ต่างจากเรางมเข็มในมหาสมุทรนะครับ ซึ่งผมอยากให้เพื่อนนะครับ หาความรู้ในแนวทางที่ถูกต้องดีกว่านะครับ มันจะทำให้เราไม่หลงทางแล้วก็เดินทางครับเป็นเส้นตรงนะครับ ซึ่งก็ผมแค่เป็นกระบอกเสียงนะครับว่า คือเฮ้ยแนวทางพื้นฐานออกกำลังกายมันเป็นแบบนี้นะครับ แนวทางก็คือสารอาหารมันเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ คือถ้าคุณนะครับก็มาอยู่ในกลุ่มหรือ ก็คือ ฝึกกับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ผมบอกเลยว่าคุณจะ ไม่เสียเวลาต่อไปนะครับ เพราะว่าก็คือ ผมครับ ได้สร้างต้นแบบสร้างผู้นำไว้ไม่รู้กี่คนต่อกี่คนแล้วนะครับ ถ้าคุณอยากถึงเป้าหมายเร็วนะครับ ก็แค่คุณเปิดใจนะครับ แล้วก็ลองมาศึกษาดู พื้นฐาน การฝึกการกินมันเป็นยังไงนะครับ มันมีพื้นฐานเดียวในโลกอ่ะ ผมบอกเลย ก็คลิปต่อไปจากนี้นะครับก็คือ
ในการจ่ายบอล ครบเครื่องสำหรับ
ตอนที่ผมกำลังฝึกท่า Shrimp Squat กับท่าน้องกุ้งเอาขาไปด้านหลังใหม่ๆนะครับ
ศูนย์หน้าคนหนึ่ง คนหนึ่งของเมืองไทย
ก็คือเป้าหมายแรกต้องเอาหัวเข่าให้ถึงพื้นให้ได้นะครับ
เปรียบเทียบให้เห็นภาพกว้าง จริงๆ
แล้วก็ดันตัวขึ้นไปนะครับอ่ะนี่ก็คือท่าพื้นฐานการฝึก
จากข้อมูลที่ได้มาไอดอลของตุ๊กเนี่ยอย่างแกดมุลเลอร์อย่างเยนรัชอย่างเงี้ย
Shrimp Squat นะครับ แล้วก็เราก็ได้ยินเสียงนะครับ
สไตล์แกประมาณนั้นผมว่าเหมือนเยนรัช เยนรัช
โค้ชโย่งนะครับ
ลักษณะ
วรวุฒิศรีมาคะนะครับ ดีเบตกับ
การเคลื่อนที่เหมือนกัน
ก็คือโค้ชเตี้ยสะสม
ไม่ไปวุ่นวายเรื่องการสร้างเกม
พบประเสริฐนะครับ ระหว่างก็คือปิยพงษ์ผิวอ่อนเดอะตุ๊กนะครับ
มีอย่างเดียวคือ ของให้เสิร์ฟมา
กับเกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับ
ไม่ว่าจะ กลางอากาศภาคพื้นดินหรืออะไรก็แล้วแต่ยัดที่ตัวสามาร
ก็คือซิโก้นะครับ ว่าสองคนนี้นะครับ
ถพลิกทุกอย่างให้เป็นเรื่องง่ายได้
ใครคือศูนย์หน้าก็คือที่เก่ง
แล้วก็สิ่งหนึ่งก็คือ
กว่ากันนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับ
จะบอกผมกับโค้ชโย่งก็เหมือนกันคือมีโอกาสได้ร่วมงาน กันสั้นๆซึ่งบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ บางทีเราอยู่ในสนามเรายังเผลอเลยเผลอดูโอ้โหพี่ตุ๊ก สง่าว่ะ เก่งว่ะใช้คำนี้นะอาจจะหยาบหน่อยแต่ว่ามันเป็นอารมณ์ที่ถ่ายทอดได้ว่า อยู่เราเพลินไงเราไม่ได้ดูเกมแล้วดูพี่ตุ๊กเล่นแล้วรู้สึกโอ้โหเฮ้ย ก็ครั้งหนึ่ง ในนิยามของคน ผู้ชมคนไทยทั้งหมดทั้งประเทศ ซื้อตั๋วมาดูฟุตบอลเพื่อดู ปิยพงษ์ไขว้ครั้งเดียวต่อหนึ่งเกม หรืออย่างซิโก้ก็คือ มาดูซิโก้ตีลังกา
ตีลังกา อ่ะพูดมาขนาดนี้แล้วมุมมอง กลับไปที่พี่โย่งมีสิ่งไหนบ้างที่รู้สึกว่าซิโก้มีแต่ปิยพงษ์ยังไม่มี
คือจริงๆผมว่า ถ้าไปมองจุดตรงนั้นนะจริงๆซิโก้ก็ได้เรียนรู้อะไรจากพี่พงษ์เยอะนะเพราะว่าซิโก้กับผมนี่คือผมทันรุ่นเดียวกันตอนที่พี่ตุ๊กก็กำลังเลิกเล่นแล้วตอนนั้นใกล้แล้ว3 3 4 3 5 3 6อะไรประมาณนั้นนะ แต่ผมว่าสิ่งที่ ซิโก้มีมากกว่าตอนนั้นนะ ผมว่าความสด เพราะว่าซิโก้กำลังขึ้นมาใช่ไหมแต่พี่ตุ๊กกำลังเขาเรียกว่ากำลังจะ retire ตัวเองแล้ว แต่ว่าสิ่งที่ ซิโก้เก็บเกี่ยวอะไรจากพี่ตุ๊กเนี่ยคือ timing เขาเรียกประมาณว่าแบบ จังหวะไหนที่ควรจะไปจังหวะไหนที่ควร จะอยู่อะไรประมาณเนี้ยแล้วอย่างผมว่าความเขาเรียกอะไรความกระหายณตอนนั้นน่าจะมีมากกว่าเพราะว่าพี่ตุ๊กตอนนั้นก็แค่ประคองแหละ แต่ว่า ถ้าถามณจุดหนึ่งสิ่งที่